สวัสดีครับ เช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ มาดูสภาพ ท้องฟ้าของบึงกาฬเช้าวันนี้ครับ ค่อนข้างที่จะท้องฟ้าโปร่งนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เราจะพาท่านมาชมลักษณะใบทุเรียนหลังจากที่เริ่มหมดฤดูฝนและก็จะเริ่ม ได้แสงแดดจำนวนมากต่อวันนั้น ปฏิกิริยาของใบจะตอบสนองอย่างไรครับ นี่ครับ ใบต่างๆของทุเรียนก็จะเริ่มได้รับแสงแดดและก็เอาแสงแดดนั้นมาปรุงอาหาร ถ้าหากว่าใบที่เรารักษาได้แต่ละชุดนั้นรักษาใบได้ให้รอดพ้นจากเชื้อ รารอดพ้นจากแมลงต่างๆ ใบพวกนี้ก็จะสมบูรณ์สร้างอาหารได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างกรณีภาพต้นที่เห็นนี้ก็คือพันยาวลิ้นจี่ครับ อายุก็ สี่ ปีนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็ครบ สี่ ปี ต้นต้นนี้นะครับ เราเคยให้ท่านได้ชมว่าในช่วงที่ฝนตกชุกๆนั้น ใบเก่าเหล่านี้ ใบพี่ใบเก่าของเขานั้นได้ร่วงหล่นลงมาเยอะเลย ร่วงหล่นลงมาเนื่องจากว่าฝนตกชุกๆแล้วรากของเขานั้นฉ่ำน้ำหรือว่าดินแฉะนั่นเอง ในขณะเดียวกันก็กำลังแตกยอดอ่อนชุดนี้ออกมานะครับ ยอดอ่อนชุดนี้กำลังแตกออกมาก็ทำให้ใบพี่นั้นร่วงหล่นไป จากวันนั้นจนถึงวันนี้เมื่อใบพี่ร่วงหล่นออกไปแล้ว ฝนก็ค่อยน้อยลง รากก็ค่อยๆฟื้นคืนมา ยอดอ่อนที่ออกมาเป็นรุ่นน้องล่าสุดนั้นก็ค่อยๆพัฒนาเจริญขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงขณะนี้เดือนตุลาคมเราก็คิดว่า เรื่องของฝนชุกนั้นก็หมดห่วงไป ที่เหลือใบเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ต่อไป รากที่อยู่ใต้ดินนั้นเป็นรากฝอยที่เราอนุบาลได้รักษาได้ โดยเราใช้น้ำหมักน้ำจุลินทรีย์ ไปรดไปพ่นบ่อยๆ ช่วยพยุงกันขึ้นมา มาถึงวันนี้ อา อาการนั้นเราคิดว่าหมดห่วงแล้วทุกอย่างก็เริ่มพัฒนาไปตามลำดับนะครับ เราจะเห็นว่าใบต่างๆนั้นเริ่มหนาขึ้น เริ่มเขียวขึ้น ถ้าหากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้แดดต่อไปนี้ จำนวนแดดต่อวันชั่วโมงต่อวันนั้นมันจะเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ใบชุดใหม่นี้ที่กำลังมีพลังอย่างดี มีประสิทธิภาพในการปรุงอาหารอย่างดี เขาก็จะค่อยๆเขียวขึ้นเขียวขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะวัฏจักรของทุเรียนที่เราควรจะรู้จักและก็ทำความเข้าใจ บางครั้งเราไม่เข้าใจเราก็อาจจะไปหักโหมว่าเขาเป็นอะไรซื้อหยูกซื้อยามาใส่ ถ้าหากว่าเราวินิจฉัยผิดการ ดูแลรักษาป้องกันมันก็จะทำให้ผิดทางเช่นกัน ออย่างเช่นกรณีใบนี้นะครับ ที่มีอาการลักษณะอย่างนี้นี่คือลักษณะของเชื้อราเข้ามาทำลายตรงรอยตรงนี้ซึ่งมันเคยเป็นแผลนะครับเชื้อราก็มากับน้ำฝนก็เข้าทำลาย แต่ว่าในเมื่อวันนี้นะครับใบนี้มันถูกแดดแล้วเชื้อราก็จะเดี้ยงไปเองหยุดการทำงานหยุดการระบาดอยู่แค่นี้นะครับเขาจะไม่ระบาดไปจากนี้อีกแล้วเราก็สบายใจไม่ต้องไปเสียปัจจัยในการซื้อมา บำรุงรักษาอีกต่อไปส่วนกรณีที่ใบเป็นจุดแบบนี้นะครับจุดเล็กๆอย่างนี้นี่ นี่ครับ นี่จุดเล็กๆแบบนี้ก็คือราสนิม ราสนิมมันจะปลิวมาเป็นสปอร์มามาตกใส่ใบแล้วก็ทำให้ จุดจุดนั้น แห้งเหี่ยวไป ท่านไม่ต้องกังวลนะครับถูกแสงแดดต่อไปตรงนั้นก็สต็อปแล้วหยุดแล้วนะครับ เนี่ยลักษณะจุดเด่นของ ทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่จุดเด่นเราจะเห็นว่าใบเขาจะใหญ่มากนะครับ <laughs> ใบจะใหญ่ยาวเลยนะครับนี่คือพันธุ์ยาวลิ้นจี่ซึ่งเป็นพันธุ์ทุเรียนอีกพันธุ์หนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยกินนะครับรู้แต่เพียงว่า ทุเรียนพันธุ์นี้ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ <laughs> ก็เลยเอามาทดลองปลูกเราปลูกไว้สองต้นนะครับนี่คือต้นที่หนึ่ง อ่านั่นคือต้นที่สองต้นนั้นก็ใบร่วงมโหฬารเหมือนกันนะครับในช่วงที่ฝนชุกๆแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ใบอ่อนเขาออกมาเหมือนกับต้นนี้ครับในที่สุดมาถึงวันนี้ อ่าใบก็ทำงานต่อไปใบชุดนี้ถ้าเจริญเต็มที่นะครับแก่เต็มที่ก็จะเขียวพรึบแบบนี้แหละครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พาท่านมาชมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ